สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะ มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองเนาะทางช่องบุญนำโชคคือเก่านี่ละคลิปนี้นะคะเซียนซองจะพา เอฟ ซี นะคะมาตามแนวทางตัวเลขเนาะเป็นในส่วนแนวทางลาวมื้อนี้จ้ะลาววันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้จะรวมสี่สำนักในคลิปเดียวเนาะจังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆคลิปเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องนำมาฝากเนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเฮาไปเบิ่งกันดีกว่าว่าสี่เซียนสี่สำนักในมื้อนี้นะคะเพิ่นจะปล่อยที่ดีที่เด็ดหยังมาฝากไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเจอกับเซียนซองเนาะเป็นคลิปแรกนะคะมาพ้อกับเซียนซองคลิปแรกแต่ว่าที่จริงแล้วก่อนหน้านี้นะคะเซียนซองได้ลงไปแล้วหนึ่งคลิปหนึ่งแนวทางเด็ดนะคะในส่วนแนวทางลาววันนี้เนาะเป็นบทสัมภาษณ์ของพ่อเซียนสุระนะคะหรือว่าผู้เฒ่านำโชคนั่นเองนะคะ มื้อนี้เป็นยังคือว่าคลิปนี้คือได้พ้อเซียนซองเป็นคลิปแรกที่บอกเพราะว่าตอนสัมภาษณ์พ่อสุระหั่นนะ บุญนำโชคมันออกโรงเองคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้ว่าซั่นขอฉันออกกล้องในว่าซั่นเดี๋ยว เอฟ ซี จะลืมหน้าลืมตาฉันว่าซั่นเด้เซียนซองก็เลยให้เพิ่นจัดการนะคะสัมภาษณ์พ่อสุระลงให้โอ้ยฟังเสียงเว้ากันนี่ เป็นตะม่วนแห้งอยู่เพิ่นโดนๆเพิ่นมาพ้อกันเที่ยนะคะหัวเราะว่าซั่นมีความสุขว่าซั่นย่านแม่นเลขพ่อสุระสิเข้าอีกอยู่ดอกคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้อ้าวเอ้าจังใดผู้ใดเป็นแฟนคลับพ่อสุระเนาะหรือว่าผู้เฒ่านำโชคกะฝากเข้าไปเบิ่งไปพิจารณาแนวทางของพ่อนะคะ มาที่นี้คลิปนี้นะคะจะเป็นในส่วนแนวทางร่วมนะคะมื้อนี้ร่วมแค่สี่สำนักเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเนื่องจากว่าแนวทางของพ่อเซียนสองห้องเนาะวันนี้ไม่มีแนวทางของพ่อนะคะเซียนซองได้ทักไปแล้วนะคะพ่อติดธุระนะคะก็เลยบ่ได้มีแนวทางลาวมาฝากมาตอนเฮานะคะก็บ่เป็นหยังเนาะเอาสี่สำนักนี่ละนะคะของเซียนโคราชเนาะลาวปริศนานะคะเซียนสิรินธรแล้วกับปูหกหนึ่งแปดซุ่มเงียบก็ได้คือกันนะคะเว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะ จดไว้อยู่ดีมีของไผเขาแน่นี่ ลาวปริศนาอีกแล้วคุณบอกคุณแม่ เออเขาเป็นเลขวิ่งอีกแล้วนะคะ มื้อใดงวดใดเนาะสิเขาเลขจับคู่นี่เอาเอาเอานี่งวดที่ผ่านมานะคะเลขลาวออกเก้า เจ็ดห้าศูนย์สี่แปดเนาะ อ่าลาวปริศนาเพิ่นฟันมากก็คือวิ่งไปที่สี่นะคะก็เข้าตัววิ่งตัวรูดอีกแล้วนะคะมาลุ้นกันว่ามือนี้เพิ่นจะปล่อยตัวใดเนาะ และก็เซียนโคราชนะคะเซียนโคราชก็เข้าตัวเด่นนะคะตัวเด่นตัววิ่งนะคะสี่กับเจ็ดนะคะส่วนเลขจับคู่นี่เข้าเป็นเลข เป็นเลขล่างหกตัวนะคะเก้าเจ็ดนะคะเป็นเลขล่างหกตัวนะคะ อ่าน่าจับตามองอยู่คือกันสำหรับแนวทางของเซียนโคราชเนาะพอเซียนสองห้องกับเขาเป็นเลขล่างหกตัวคือกันนะคะเขาไปที่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคือกันนะคะอ่าแล้วก็พ่อเซียนสิรินธรนะคะเข้าไปที่เลขวิ่งนะคะเลขวิ่งศูนย์เนาะ อ่าปู่ซุ่มเงียบก็เข้าไปที่เลขวิ่งเหมือนกันนะคะเข้าไปที่วิ่งเก่านะคะอ่าอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะคะมาทวนให้กันเบิง เอฟ ซี จังสิได้จับทางถึกนะคะว่าสิมองแนวทางของแต่ละเซียนจังไดเนาะ โชว์หลักฐานเก่าไปแล้วอันที่มันแล้วแล้วก็ผ่านไปคุณพ่อคุณแม่มาเบิงงวดมือนี้ดีกว่านะคะ ลาววันจันทร์ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะจวดจาดฝาดยาวเส้นซองขอเริ่มกันที่แนวทางของ ของไผดีคุณพ่อคุณแม่อยากได้ของไผเอ้ยยังสิมาถามอยู่ว่าสั่นเอ้าเปิดโตที่แนวทางของปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบแล้วกันนะคะ อ่า นี่ค่ะ เลขล่างมือนี้นะคะปู่ซุ่มเงียบนะคะให้โตเด่นโตวิ่งมาสองโตค่ะ ให้เด่นวิ่งรูดไปที่แปดกับสามนะคะแต่ว่าวงกลมเน้นหนักไปที่เลขสามเนาะ ฝากเลขสี่โตหนึ่งหางแล้วก็เลขสามโตอีกหนึ่งหางค่ะเลขสี่ตัวก็คือ เก้าแปดสามสองนะคะส่วนเลขสามตัวเนาะแปดสามสองค่ะ ส่วนเลขจับคู่มือนี้นะคะปูจับมาให้หกหางแขนๆเนาะมีแปดสาม แปดสองเก้าแปด สามสอง สามเจ็ด สามสี่ค่ะ ปูวงกลมเน้นนักนะคะชอบส่วนโตหละเออเพิ่นวงกลมไปที่แปดสองและก็สามสองนะคะ อ่าแคปหน้าจอนะคะลองพิจารณาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ อืมลองเลือกเบิ่งนะคะแต่ว่าอย่าฟ้าวตัดสินใจถ้าเบิ่งแนวทางของปูแล้วนะคะถึกอกถึกใจ ทดไว้ในใจก่อนเพราะว่าเฮายังเบิ่งบ่ครบ <laughs> ต่อสำนักที่สองกันเลยนะคะมาต่อกันที่แนวทางของเซียนสิรินธรเนาะ ลาวมือนี้นะคะของพ่อเซียนสิรินธร เด่นไปที่เจ็ดกับสองรองเก้าเน้นหนักโตเด่นโตวิ่งคือเก้าเหมือนเดิมนะคะจับคู่มาให้ก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม สองสี่ สองห้า สองแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็เก้าหกค่ะ อ่านี่คือเลขจับคู่ของพ่อมือนี้เนาะฝากเลขสามโตมากคือกันนะคะมือนี้พ่อฝากมากก็มีเจ็ดเก้าสอง แปดเก้าสาม เก้าเจ็ดสาม แปดหกสาม สองเจ็ดสาม แล้วก็เก้าเจ็ดสองค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็คือแนวทางลาวมื้อนี้เนาะของพ่อเซียนสิรินธรนะคะเลือกเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่พ่อบ่ได้ให้ตามเบิดนะคะพ่อเอามาให้เฮาเบิ่งชุดเต็มซื่อๆนะคะให้เป็นทางเลือกนะคะ เอฟ ซี ลองเลือกเบิ่งว่ามักเลขติดหยังนะคะมักคู่ใดนะคะบ่ได้ให้ไปตามเบิดนะคะอ่าแคปหน้าจอนะคะ โอเคนะคะเอาลงก่อนบัดนี้ปวดแขนอีกแล้วเซียนส่องก็ได้โอ้ยคันยกหลายยกโดนนี่มันปวดแขนโลดดิ ยกกระดาษนี่ปวดแขนโลดเออคันยกแก้วคืออยู่คุณพ่อคุณแม่ยกโดนมันได้กับบ่ปวดนะคะอ่ะต่อสำนักที่สามกันดีกว่านะคะมาต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนโคราชเนาะเดินดีขึ้นกันนะคะในสวนลาวช่วงนี้ของเซียนโคราชนะคะ วันนี้นะคะเซียนโคราชให้ตัวเด่นตัววิ่งนะคะมาสามโตคือเก่านะคะมีเลขห้าเลขแปดเลขเก้านะคะแต่ว่าวงกลมเน้นหนักไปที่เลขห้าเนาะ แล้วก็มีตัวหนังสือแดงๆนะคะเขียนท้ายเลขเก้าว่าบอใบไม้ว่าสั่นเซียนส่องบ่แน่ใจว่าแปลว่าบนบอนะคะลองพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ จับคู่มาให้ในวันนี้ก็มีสามห้า หนึ่งห้า สามหนึ่ง สามเก้า หนึ่งแปด สามแปดค่ะ กันไปที่สี่เก้า ห้าแปด สี่หนึ่งแล้วก็สี่ห้าค่ะ มื้อนี้นะคะพอเซียนโคราชวงกลมเน้นหนักมาให้ทั้งเบิดห้าคู่ด้วยกันนะคะคนวงกลมเน้นหนักไปที่เลขสามห้า หนึ่งห้า สามหนึ่ง สามแปดแล้วก็ห้าแปดนะคะ ซิแม่นโตเน้นหนักโตมักส่วนโตของเพิ่นนี่ล่ะเออให้ เอฟ ซี เลือกเอาหนนะว่าเออช่วงใดนะคะเซียนโคราชเน้นหนักตัวใดนะคะแล้วออกตัวเน้นบ่นะคะให้ เอฟ ซี ตัดสินใจง่ายๆสันเถาะแต่ว่าเซียนส่องว่าตัวที่เพิ่นเน้นหนักนี่แหละออกดีดีนะคะ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ฝากหลักร้อยมานำนะคะมื้อนี้เซียนโคราชเฮ็ดได้สี่โตเนาะมีเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดเลขเก้า เพิ่นวงกลมไปที่เลขหนึ่งแล้วก็เลขห้านะคะนี่คือส่วนหลักร้อยนะคะแล้วก็ให้เลขสามโตมาสามหางเลขสี่โตอีกสามหางเลขสามโตก็คือหนึ่งห้าแปด ห้าแปดหนึ่งแล้วก็ห้าแปดสาม ส่วนเลขสี่ตัวนะคะหนึ่งห้าแปดสาม หนึ่งห้าเก้าสามแล้วก็สามหนึ่งห้าแปดค่ะ นี่แคปหน้าจอได้เลยนะคะแนวทางลาววันนี้ของเซียนโคราชค่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะเอาลงแล้วเด้อบาทที่นี่ ปิดท้ายนะคะสำนักที่สี่นะคะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของลาวปริศนานะคะมาลุ้นกันมื้อนี้จะเป็นจังใด เอาแบบเน้นๆนะคะมื้อนี้เน้นคักเน้นแน่คุณพ่อคุณแม่ เน้นแบบใดติบอก นี่ ให้โตวิ่งมากคือให้เป็นเลขติดเจ็ดนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะลาวมือนี่นะคะ วิ่งเม็ดเดียวคือเลขเจ็ด จับคู่มาให้บ่เอาสี่หางแล้วนะคะวัดกันไปเลยนะคะ จับมาแค่หางเดียวพอเอาไปที่เจ็ดสี่สี่เจ็ดเม็ดเดียวนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ว่าเส้นซองว่าช่วงนี้กะตัววิ่งนี่แทบบ่พลาดนะคะพลาดยากนะคะ เขามาหลายตัวหลายงวดแล้ว เอฟ ซี ก็ลองเบิ่งเนาะ อ่าถ้าบ่มักเจ็ดสี่ก็ไปจับใส่เจ็ดอื่นนะคะหรือสิไปเมื่อยไปแล่นไปลูดก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าเลขวิ่งเดินดีพอสมควรนะคะ ถ้ามาเจ็ดสี่เลยนี่บ้า ก็สิโพดสิโพโมกแต่งทะละเออมาอยู่ดอกเออคือสิบ่มา <laughs> เมื่อแรกเวลาสองทุ่มครึ่งเวลาจังสิบอกได้จังสิมาหรือบ่มาแท้นะคะเอาแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ โอเคนะคะชัดเจนแล้วนะคะคลิปนี้นะคะรวมลาววันนี้คลิปนี้สี่สำนักนะคะแล้วก็ฝากไปเบิ่งของผู้เฒ่านำโชคนำกับสรุปว่ามื้อนี้เลขลาวของช่อง บุญนำโชคเนาะมีทั้งหมดห้าสำนักนะคะฝาก เอฟ ซี ดูให้ครบแล้วก็เอามาวิเคราะห์นะคะเอามาพิจารณาเบิ่งว่า เลขลาวมื้อแลงนี้นะคะโตใดเป็นตะคือโตใดเป็นตะผ้าเฮาโชคเฮาหมานเนาะจังใดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะโชคดีโชคเฮงโชคหมานหยิบจับตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้นนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนเฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์และก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะก่อนสิปิดคลิปนะคะ ตอนนี้นะคะ ครีมหนาใสเฮา ยังมีพร้อมส่งอยู่แต่ว่าเซียนส่องเช็คเบิงเมื่อกี้นี้นะคะน่าจะเหลือประมาณสิบกว่ากระปุกนะคะจังใดผู้ใดอยากสั่งกับฝ้าวติดต่อมาเนาะผู้ใดที่เป็นฝ้านะคะเป็นซิ้วเป็นกะเป็นจุดด่างดำนะคะหน้ามองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะอยากหน้าชุ่มชื่นอยากหน้าอิ่มฟูกะติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงไว้ให้นี่ละศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะเป็นเบอร์โทรด้วยแล้วก็เบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะจึงใดผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่ะสำหรับคลิปนี้เส้นซองขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจังใดเฮาคอยพอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ